That I'm at an all time.
โอ้ กอด ว่าไง เชี่ยเจอเฉย โอ้กอด ไม่เข้ามาเดินเล่นแล้วไปเจอเฉยเอา โอ้ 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 โอ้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 เจนกลุ่มนี้ ปิด ช่างแม่งมันนะฮะ โอ้สแน็คเกมเมอร์ครับผม <laughs> ตอบไลน์นะเอา what ตัดคลิปแป๊บ โอเคมาต่อนะเมื่อกี้เซิร์ฟลีนะครับผม มาแล้วมาแล้วเขาเข้ามาด้วยโอ้ god ซิเกอร์โอ้ โอ้ มาอัด คลิปมาเดิน เล่น เดินเล่น ไอ้เหี้ยไม่เจอได้ไงวะใช่ไหม โอ้สแน็คเกมเมอร์นี่ครับผมนะคนนี้ เฮ้ยก็เราติดตามชีวิตคนดังนะจังหวะนี้ ไปครับไปครับเขาจะไปไหนครับผม อย่าบอกนะพี่เขาห้าว อย่าบอกนะ โอ้ god โอ้ god โอ้ god เขาทำอะไรครับผมนะ ตอนแรกผมกะว่าจะเข้ามาแบบว่าอัดคลิปแล้วเดินเล่นเฉยๆนะฮะก็จะไว้ลงอีก channel หนึ่งไง channel ซีเกอร์ที่สร้างใหม่นะฮะคือไม่เจอเฉย โอ้ god เจอได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยพี่เขาพิมพ์อะไร ตะกี้เจอบอกแชทเอา ทำ ใครอ๋อ ตอบไลน์ ตอบไลน์หน่อยอ๋อ เอากำเลย พี่เขาโดนบล็อกแชทนะฮะ เค เดะ อัด คลิป เสร็จ เดะ ไป ตอบ อัดแล้ว อัด แล้ว เฮียมันเข้ามาเจอเฉยเจอได้ไงวะ พี่เขาทำอะไรฮะจังหวะนี้ติดตามชีวิตคนดังครับผม นะเขาก็อยู่ในกลุ่มนี้นะแต่เขาไม่ค่อยคุยหรอกเป็นไรไม่รู้นะฮะ นะโอเคติดตามชีวิตเขานะครับผม อะฮืออะฮือ <laughs> โอ้กอด เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร อะไรแล้วจะระวังหลังทำไมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรหรอกเนี่ยเออ เอาแมงบ้าไปละแมงบ้าไปละ เออเออ เดี๋ยวแมงบ้าไปละดู เป็นไรวะนะ เออ แมงสงสัยอะไรหลุมไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยว ไปทำอะไรต่อ นะฮะเราต้องถามก่อนนะฮะ โอ้กอด มันเจอได้ยังไงวะเนี่ย แม่งเก่าจะเข้ามาแล้วเดินอัดคลิปเฉยๆนะ แล้วชว จุดอ๋อกูรู้เลยอ้าวค้างวัด ไอ้สัตว์กูตั้งเวลาปิดเครื่องไม่อย่าไม่ปิดโอเคชวนี่กูรู้เลยนะฮะใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ <laughs> นะโอเค นะก็จะแค่นี้เนาะก็แค่เข้ามาเดินเล่นแล้วแม่งเจอเฉยๆนะคือ นะมีอะไรฝาก บอก ตอน จบ คลิป ไหม โอเคนะฮะเดี๋ยวเรา แอบถ่ายรูปเขานะแล้วทำเป็นปกนะครับผมนี่ <laughs> เดี๋ยวบางคนเขาเองไม่เชื่อเอ้ยเชี่ย กูถอด พี่เขาเขียนอะไรนะผมไม่รู้นะ โอเคบอกให้พี่เข้ามาตรงนี้ สุดยอดนะฮะพี่เขาผมไม่พูดนะฮะโอเค พี่มา ตรง นี้ จะ ถ่ายทำ ปกคลิป นี่ครับผมนะ เฮ้ยมันยืนสูงค่าได้ไงวะเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมต้องขึ้นด้วยกันนะฮะ โอเคโอเค โอเคนะเอาไอ้เมสเซจออกนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ออกแล้วก็ตรงนี้นะฮะเราต้องเอาเข้าใกล้ๆนะครับผมแล้วก็ โอ เคเรียบร้อยนะไม่ตรงช่างมันนะฮะผมขี้เกียจนะครับผมนะ โอเคโอเค ไปตอบ ไลค์ ละ นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็มาเดินเล่นนะครับผมแล้วก็เจอพี่สแน็คนะครับผมนะก็ bye ครับผมไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมก็ดูตาม นะฮะเอาโทเลยนะครับผมกดตามเอาโทเลยนะครับผม bye สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็ขอบคุณพระคุณมากนะฮะก็ที่กดนะครับผมบาย